เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านนะฮะ <laughs> อยู่กับรายการ Fiw TV นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติด เรียกว่าป้ายไว้ที่ chest นะครับ หรือกล่องนั่นเองนะ โดยวิธีการก็คือให้เรา วาง chest นะครับ ผมที่ต้องการขนาดใดก็ตามนะ จะเป็น 1 หรือ 2 ก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรากดย่อนะ ปุ่มย่อเนี่ยครับ ซึ่งบางคนถ้าเกิดไม่ได้ตั้งค่าให้มันสลับมันก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายตรงปุ่มกระโดดนะครับ แต่ถ้าเกิดสลับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆก็คือว่ากดย่อแหละ พอกดย่อปุ๊บเราก็จิ้มลงไปบริเวณไหนก็ได้นะครับของกล่องจิ้มเข้าไปเลยนะ แล้วมันก็จะติดทันทีนะครับผมแล้วเราก็พิมพ์ อะไรเข้าไปก็ได้นะฮะ นี่อาทิเช่นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาลองกันแบบ2กล่องดูนะฮะว่าจะได้หรือไม่นะครับ 2อุ้ยเลย <laughs> โอเค ขออภัยย้ายแป๊บ ตึบ ฟึบ นะครับ โอเค ผมจะวางฉันกดย่อนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กดย่อ มันจะกลายเป็นกดเปิดกล่องไปนะครับ ตอนนั้นต้องกดย่อ แล้วก็จิ้มนะครับ พิมพ์ 1 2 3อ่ะ นี่ก็จิ้มไปครับ 4 5 6อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะติดป้ายได้นะครับ ถามว่าด้านข้างได้ไหม ได้นะครับ ด้านข้างก็ได้ ด้านข้างปุ๊บ ด้านหลังก็ได้นะครับผม แค่เราต้องย่อแค่นั้นเองครับ เราก็จะสามารถติด ป้ายไว้ที่กล่องนะครับผม ซึ่ง วิธีติดป้ายเข้าไปแล้วนั้น มันเวลาเปิดอะไรมันก็จะปกตินะครับ เราก็จะสามารถเปิดกล่องหยิบของอะไรได้ปกตินะครับ โอเค แค่นี้แล้วกันกับวิธีการ ง่ายๆนะฮะในการ ติด ป้ายไว้ที่กล่องนะครับผม ก็โอเค ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วย วันนี้Fiw TV ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again เจอปืนครับ